สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ อยู่ผม Small ในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงแชมเปี้ยนที่ใช้ในการไต่ rank กันดีกว่านะว่าจะมีอะไรบ้างแต่คลิปนี้เนี่ยผมขอยกเป็นจำพวกหนึ่งมาดีกว่านั่นก็คือพวก Assassin นะเดี๋ยวจะมีแชมเปี้ยนอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า อาคารินะฮะอาคาริเนี่ยก็เป็นแชมเปี้ยน mid lane นะตอนนี้ยืน mid lane เป็นหลักฮะจะมี top lane บ้างในกรณีที่เราเจอตัวที่เราคิดว่าสู้ได้นะแต่ว่า หลักๆเนี่ยก็คือ mid lane นะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยอาคาริเนี่ย damage drop ลงมากๆครับถ้าเทียบกับแต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนคือสามารถยืน top lane ได้สามารถ solo queue top lane ได้แบบชิวๆเลยนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย damage ค่อนข้างน้อยลงฮะก็เลยต้องเอามายืน mid lane เป็นหลักแทนนะแล้วก็ข้อดีอีกอย่างในการยืน mid lane เนี่ยก็คืออาคาริเป็นตัวที่แบบ เจอกับตัวอะไรก็สามารถสู้ได้อะสมมุติเจอเป็น mage control พวกแบบวิกเตอร์อาเซียอาจจะแซวบ้างอาจจะโดนแซวบ้างแต่ว่าก็สามารถที่จะฟาร์ม minion ได้เรื่อยๆแล้วก็ถ้าฝั่งข้ามพลาดมาเนี่ยเราสามารถที่จะ solo queue เขาได้นะฮะก็เลยเป็นตัวที่แบบค่อนข้างดีในการยืน mid lane ตรงที่ว่าไม่ว่าจะเจอแชมเปี้ยนแบบไหนอะเราก็สามารถสู้เขาได้เหมือนกันนะไม่จำเป็นต้องฆ่านะเราสามารถที่จะฟาร์มได้เราสามารถที่จะแบบเก็บเลเวลไปเรื่อยๆได้แล้วรอไปเล่นใน teamfight อะนะส่วนข้อเสียของเขาเนี่ยก็คือ damage ค่อนข้างน้อยฮะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นในช่วงกลางเกมเนี่ยอาจจะต้องการ item เพิ่มขึ้นกว่าแต่ก่อนนะในการที่จะเข้าไปทำ damage ใส่ตัวข้างหลังให้ตายเนี่ยแต่ว่า มันก็คือ ตัวที่แบบป่วนมากๆในการทำ damage แผงหลังอะคือแค่กางหมอกไว้อะฝั่งตรงข้ามนี้ก็แทบจะแบบไม่กล้ายืนในนั้นแล้วอะเพราะว่ามันแบบอาคาริในหมอกนี่มันค่อนข้างเก่งมากๆนะเขาก็เลยจะค่อนข้างที่จะหวาดระแวงกันนะแล้วก็ damage ulti ของเขาเนี่ยเป็นวงกว้างอะเป็น skill assassin ที่แบบเป็นวงกว้างมากๆในการปาดครั้งที่2เนี่ย ในช่วงแบบ late game นี่ค่อนข้างแรงนะและยิ่งเจอตัวที่แบบเลือดน้อยๆด้วยนี่คือปาดหายเลยฮะ ก็เลยเป็นตัวที่แบบค่อนข้างดีนะในการไต่ rank แล้วก็ค่อนข้างดีตรงที่ว่ายืนเลนง่ายมากๆสำหรับใครที่แบบยืนเลนไม่แข็งอ่ะตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะที่สามารถที่จะทำให้เราแบบยืนเลนได้ดีขึ้นนะ เลงก้านะฮะเลงก้าเนี่ยก็เป็นแชมเปี้ยน jungle นะแชมเปี้ยนตำแหน่งป่านะโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะใน rank ไทยแต่ว่าถ้าเห็นเนี่ยก็จะเป็นเลงก้าที่แบบค่อนข้างเกิดอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นตัวที่แบบฟาร์มเร็ว gank ได้เลงก้า gank ได้นะฮะหลายคนอาจจะงงว่ามัน gank ได้ไงแต่จริงๆถ้าเจอเลงก้าที่เล่นเป็นๆเนี่ยเขาสามารถ gank ได้นะ gank ได้ก่อนเลเวล6อ่ะหรือไม่ก็เข้าไปฆ่าป่าฝั่งตรงข้ามได้แบบสบายๆเลยอ่ะมันเป็นตัวที่ดีมากๆนะแต่ว่าก็อาจจะเล่นยากหน่อยนะก่อนจะเล่นก็ต้องแบบศึกษาข้อมูลหน่อยว่าตัวเขาเล่นยังไงสไตล์แบบไหนนะแต่ว่าเป็นตัวที่แบบยืดหยุ่นนะสามารถเล่นได้หลายสายมากๆเลยนะสาย damage ก็เล่นได้สายแท้งก็เล่นได้นะหรือไม่บางทีสายเวทก็ยังเล่นได้เลยนะเป็นตัวที่แบบยืดหยุ่นมากนะแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นสาย damage กึ่งแท้งแหละนะเลงกาก็เป็นตัวที่แบบ อยู่ในป่าดีนะ สู้กับหลายๆตัวได้สู้กับพวกแบบ jungle ที่เป็นพวกตัวเวทอะตัวแบบคาทัส ลิเลียอะไรอย่างเงี้ยสามารถสู้ได้นะเลงกานะก็แนะนำนะสำหรับใครที่แบบเบื่อตัว assassin อื่นๆนะเลงกาก็น่าจะ สนุกเหมือนกันนะฮะ ทารอนนะก็เป็นแชมเปี้ยน mid lane นะที่ตอนนี้เนี่ยก็ หายไปแล้วเพราะว่าถูก nerf มานะแต่จริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาก็ยังเล่นได้อยู่นะมีความสามารถในการเดิน roam เดิน gank ช่วยเพื่อนได้แบบดีมากๆเลยด้วย skill E ของเขาเนี่ยคือการสามารถข้ามสิ่งกีดขวางได้นะแล้วเรื่อง damage เนี่ยก็ไม่น้อยหน้ากว่าใครแล้วเป็นตัวที่ damage แรงมากๆในการ solo queue เนี่ย ช่วงกลางเกมช่วงต้นเกมเนี่ยคือเจอป่าฝั่งตรงข้ามนี่เราสามารถที่จะ solo queue เขาได้แบบชิลๆเลยนะแล้วก็เป็นตัวที่แบบ ไม่จำเป็นต้องสู้ในเลนอะคือแค่ดันเลนแล้วก็เดิน gank ดันเลนแล้วก็เดิน gank อย่างเดียวนะก็เลยกลายเป็นแชมเปี้ยนที่แบบ ส่วนตัวคิดว่าแบก rank ดีนะแล้วก็เป็นตัวที่ damage นี่ไม่ค่อย drop เท่าไหร่นะสามารถที่จะมีประโยชน์ได้แบบทั้งเกมเลยถ้าเราเข้า teamfight ไม่ได้เราก็ไปแยกดัน ไปดึง space ให้เพื่อนแล้วก็พอรู้สึกว่าเพื่อนจะ fight กันแล้วเราก็วิ่งมาหาเพื่อนนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบ mobility มันสูงอ่ะมันสามารถข้ามสิ่งกีดขวางได้นะก็แนะนำนะสำหรับใครที่เล่น mid lane นะอยากเปลี่ยนตัว Assassin ตัวใหม่นะอยากเปลี่ยน main นะทารอนก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่น่าสนใจอยู่เหมือนกัน เซตนะเซตเงานี่น่าจะขวัญใจใครหลายคนนะเป็นตัวที่แบบค่อนข้างเท่แล้วก็ค่อนข้างเล่นได้อย่างสนุกมากสุดๆเหวี่ยงไปเลยก็ว่าได้นะฮะเป็นแชมเปี้ยนที่มี damage เยอะมากๆเยอะตลอดทั้งเกมเลยนะไม่ว่าจะเล่นสายไหนสูตรไหนมันก็สามารถที่จะมี damage ได้ตลอดทั้งเกมนะถ้าเล่นเป็นนะเป็นตัวที่เล่นยากในระดับหนึ่งเล่นให้เกิดประโยชน์เนี่ยยากเล่นจริงๆนะไม่ยากหรอกแต่ว่าเล่นให้มันดีเล่นให้มันเกิดประโยชน์เนี่ยค่อนข้างยากนะฮะเพราะว่าเป็นตัวที่เอาง่ายก็คือแพ้ทางอะไรหลายๆอย่างนะแพ้ทาง item แพ้ทางแชมเปี้ยนแต่ว่าเป็นตัวที่แบบถ้าเล่นเป็นแล้วเนี่ยสามารถที่จะพอถูๆไถๆไปได้อะเนี่ยก็เป็นแชมเปี้ยนที่แบบ ต้องเล่นเยอะในระดับหนึ่งนะสำหรับเซตเงานะฮะ คาซาดินนะก็เป็นแชมเปี้ยน mid lane นะที่เอาจริงก็คือไม่ค่อยได้รับการนิยมเพราะว่าเป็นตัวที่ เล่นยาก ฟาร์มยากแล้วก็ไม่เหมาะกับภูมิอากาศใน rank ไทยคือไม่เหมาะกับสภาพอากาศใน rank ไทยอ่ะ คือ rank ไทยมันเป็นเกมแบบเกมเร็วอ่ะเพราะฉะนั้นต้องเล่นตัวอื่นที่มันเร็วส่วนคาซาดินเนี่ยมันค่อนข้างที่จะช้าถึงแม้ว่า patch นี้เนี่ยช่วงนี้เนี่ยคาซาดินสามารถเล่นเร็วได้นะแต่ว่า ก็ยังไม่ work เท่า เล่นตัวอื่นดีกว่านะก็เป็นแชมเปี้ยนที่เอามาเจอเฉพาะทางจะค่อนข้างดีมากเจออาคาริดีเจอ แอคโคดีเจอไซรัสดีเจอพวกเนี้ยดีมากๆนะเป็นแชมเปี้ยนที่แบบเฉพาะทางเจอฟิตก็ได้อะไรเงี้ยนะแต่ว่าถ้าเจอแบบถ้าเป็นเราได้ first pick เนี่ยเราไม่ค่อยแนะนำให้หยิบนะเพราะว่ามันตัวเคาน์เตอร์มันเยอะนะ เอาไว้เป็นแบบ pick counter เขาดีกว่าเจอคาตาก็เล่นได้นะสำหรับคาซาดินนะก็ เอาไว้เป็น pick ทางเลือกดีกว่าในการที่เราได้ counter pick เนี่ยค่อยเล่นนะได้ first pick ไม่ค่อยแนะนำนะถ้าไม่มั่นใจจริงๆไม่ค่อยแนะนำนะ คาตาลีน่านะก็เป็นแชมเปี้ยนตำแหน่ง mid lane นะที่ได้รับการนิยมอยู่นะในระดับหนึ่งใน rank ไทยนะเพราะว่าเป็นตัวที่แบบค่อนข้างพลิ้วแล้วก็ค่อนข้างเล่นสนุกนะแต่ว่า ด้วยตัวของเขาเนี่ยเป็นตัวที่เล่นยากในระดับหนึ่งก็ว่าได้นะคือตัวเคาน์เตอร์เขาค่อนข้างเยอะนะคาซาดินเคาน์เตอร์หนักๆเลยกาลิโออันนี้ก็หนักแพนิออนอะไรเงี้ยคือตัวอะไรก็ได้ที่มี CC ในการหยุดคาตาลีน่าตอน ulti อะแทบจะเคาน์เตอร์เขาหมดเลยนะมันก็เลยกลายเป็นตัวที่ยืนเลนได้ยากนะในระดับหนึ่งแต่ว่ามีความสามารถในการเดิน roam เดิน gank ค่อนข้างดีมากฮะสำหรับคาตาลีน่าแล้วก็ ไม่จำเป็นต้องยืนเลนก็ได้อะคือแค่เดินเดิน gank แล้วฆ่าได้พอละเดี๋ยวก็เกิดเองนะแล้วก็ damage ของเขาเนี่ยขึ้นอยู่กับ การฆ่าเลยนะถ้าฆ่าได้ใน teamfight เนี่ย damage ใน fight จะเยอะมากๆแต่ว่าถ้าฆ่าไม่ได้ปิดไม่ลงสักตัวเนี่ย damage ก็จะน้อยหน่อยนะแต่ว่า ถ้ามีจังหวะได้กด ulti นี่ก็รุนแรงอยู่ฮะแต่ว่านั่นแหละมันมีของขัดเขาเยอะอะ Exhaust ก็ขัดได้นะฮะ CC นิดๆหน่อยๆก็ขัดเขาได้แล้ว ก็เลยกลายเป็นตัวที่แบบ อาจจะเล่นยากนิดนึงนะฮะแต่ว่าถ้าเล่นเป็นก็ค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะสำหรับคาตาลีน่า ฟิตนะฟิตนี่เป็นตัวสุดยอดของผมเลยนะที่ชอบเล่นมากนะแล้วก็เป็นตัวที่ ค่อนข้างเก่งนะเป็น assassin ที่แบบผมรู้สึกว่าค่อนข้างเก่งมากๆเลยคือยืนเลนก็ง่าย teamfight ก็ง่าย teamfight แค่คุณปา ulti ไปแบบสุริยะปาสุริยะใช่ไหมแล้วให้ปามันตัวใหญ่อะแค่นั้นนี่ก็มีประโยชน์มากแล้วนะใน teamfight อะแล้วก็ item ของเขาเนี่ยก็เป็น item ที่แบบสามารถที่จะยื้อเวลาให้ทีมได้มีประโยชน์ต่อทีมอะซอนย่าอย่างเงี้ยซอนย่าเสร็จกด skill E ต่อแค่นี้ก็คือแบบยื้อเวลาทำจังหวะอะไรให้เพื่อนได้หลายอย่างมากอะก็เลยกลายเป็นตัวที่ผมคิดว่าน่าจะดีในระดับหนึ่งเลยนะสำหรับฟิตแล้วก็เล่นไม่ยากด้วยฮะ combo เนี่ยก็ ไม่ยากฮะสบายๆแล้วก็เป็นตัวที่มี damage เยอะมากๆแล้วก็มี damage ตลอดทั้งเกมเลยก็ว่าได้นะถ้าเราไม่ skill drop ไปตอนไหนถ้าแบบไม่ระเบิดอะ มันเป็นตัวที่มี damage ตลอดทั้งเกมแหละคือไหลมาเรื่อยๆไปเรื่อยๆไป step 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 อะมันก็จะเป็นตัวที่แบบมี damage เยอะมากๆนะสำหรับฟิตนะแล้วก็ ulti ของเขาเนี่ยค่อนข้างดีนะถ้าปาโดนเนี่ยค่อนข้างดีปาไม่โดนก็ไม่เป็นไรอะ cooldown มันน้อยสามารถปาใหม่ได้นะปาได้เรื่อยๆเลยก็ว่าได้นะแล้วตอนนี้เนี่ย มีสายหนึ่งคือสายลูเดน คือการปา ulti ไปแล้วก็ออกลูเดนมาเนี่ยมันจะค่อนข้างแรงมากๆนะคือ carry แบบบางตัวนี่เกือบตายนะถ้าโดนแบบ ulti ระยะไกลไปอะ คาซิกนะก็เป็นแชมเปี้ยนในตำแหน่งป่านะที่มีความสามารถในการดักฆ่า solo queue ที่ดีมากๆเลยนะแล้วก็เป็นคู่ปรับกับเลงก้าเลยนะเป็นแชมเปี้ยนที่แบบ ใครเจอก่อนใครเปิดก่อนได้เปรียบนะสำหรับ2แชมเปี้ยนนี้นะฮะแล้วก็เป็นแชมเปี้ยนที่เคาน์เตอร์ตัวอะไรหลายๆตัวนะคล้ายๆกับเลงก้าเลยก็ว่าได้นะเคาน์เตอร์พวกแบบ ป่าเป็น mage อะป่าแบบ คาทัสลิเลีย ทริยาอะไรเงี้ยคือป่าเป็น mage นี่โดนคาซิกปาดคอขาดหมดนะแล้วก็เป็นแชมเปี้ยนที่ค่อนข้างยืดหยุ่นนะตรงที่ว่า เราสามารถออก item ได้หลายอย่าง เราสามารถเอา rune เอา spell มาแบบได้หลายอย่างอะ ulti ของเขาเนี่ยสามารถ evo อะไรได้แบบหลายอย่างขึ้นอยู่กับสถานการณ์เกมก็เลยกลายเป็นตัวที่แบบผมคิดว่าดีนะในตำแหน่งป่าเป็นตัวที่แบบยืดหยุ่นมากๆนะ ก็แนะนำนะสำหรับคาซิก อีลิสนะอีลิสก็เป็นตำแหน่งป่าอีกตัวหนึ่งนะที่คล้ายๆกับคาซิกเลย แต่ว่าแค่ต่างกันตรงที่ว่าอีลิสเนี่ยเป็นเวท คาซิกเป็น damage นะแล้วก็เป็นตัวที่ดักจับเก่ง ดักแคมป์เก่งนะแล้วก็มีความสามารถในการเก็บ Objective ต่างๆ ค่อนข้างดีมากๆนะตรงที่ว่า skill หลายๆ อย่างของเขาเนี่ยเป็น damage เปอร์เซ็นต์เลือดหมดเลยนะก็เลยกลายเป็น แชมเปี้ยนที่เก็บ Objective ได้ค่อนข้างเร็ว แล้วก็เป็นป่าต้นเกมอีกตัวหนึ่งนะที่มีความสามารถในการเดิน gank ที่ค่อนข้างสูง แล้วก็เล่นได้กับหลาย ๆ ตัวฮะเรเน็กตัน เรเน็กตัน stun อีลิส cocoon แบบเป็น combo ที่แบบจับตายอะ CC ตัวไหนก็ได้นะที่แบบเป็น CC ให้อีลิสสามารถ cocoon ได้อะดีหมดนะสำหรับอีลิสก็เป็นแชมเปี้ยนอีกตัวหนึ่งนะที่เล่นยากแต่ว่าแบกได้แน่นอนนะ แอคโคนะก็เป็นแชมเปี้ยน mid lane นะหรือไม่ก็ jungle นะมีความสามารถในการดัน wave เคลียร์ wave ค่อนข้างดีมากๆ แล้วก็มีความสามารถในการสู้ในเลนได้ ดีมากๆนะสำหรับแอคโคแล้วก็เป็นตัวที่สามารถเข้าแล้วออกได้แบบชิวๆเลยเข้า fight ออก fight ได้อย่างชิวๆเลยด้วย ulti ของเขานะแล้วก็มี CC ด้วย CC skill W ของเขาเนี่ยอาจจะใช้ยากหน่อย แต่ว่าถ้าใช้ติดเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆนะฮะแล้วก็ damage ของเขานี่คือทรงพลังมาก แค่กด EQ ไปตี carry ก็แรงแล้วนะก็เป็นแชมเปี้ยนที่แบบมี damage แรงถึงแม้ว่าไม่ใช่ skill ultimate ของเขาอะใช้แค่ skill 1กับ skill 3อะก็แรงแล้วนะแรงด้วย item แรงด้วยตัวของเขาเองนะแล้วก็เป็นตัวที่แบบสำหรับใครที่ยืนเลนไม่เก่งเนี่ยสามารถเล่นได้นะคล้ายๆกับอาคาริเลยนะคือแค่ดันเลนอย่างเดียวอะดันเลนเดิน gank ดันเลนเดิน gank เรื่อยๆวนไปเรื่อยๆก็เล่นได้นะสำหรับแอคโคก็จบแล้วนะสำหรับ 10 แชมเปี้ยน Assassin นะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแชมเปี้ยน mid lane นะแล้วก็จะมีแชมเปี้ยนของ jungle บ้างนิดนึงนะใครมีตัวอะไรแนะนำก็สามารถคอมเมนต์บอกดูได้นะ ส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่า 10 ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัวอะไรที่เล่นง่ายแล้วก็เหมาะกับ rank ไทยที่สุดแล้วนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ ส่วนใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ